ดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พามาดูดอกเล็บมือนางที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ต้อนรับแสงแดดที่เจิดจ้าตลอดทั้งวันนะคะ ประโยชน์ของเล็บมือนางที่คนไทยเราคุ้นเคยที่สุดก็คงจะเป็นด้านไม้ดอกที่งดงามแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ทั้งปลูกง่ายทนทานแล้วก็อยู่ได้นานปีนะคะ ไม่ต้องการสารเคมีในการดูแลรักษาให้มากเหมือนดอกไม้ที่มาจากต่างประเทศนะคะ นอกจากนี้ยังออกดอกได้ตลอดทั้งปีอีกด้วยล่ะค่ะแล้วก็เนื่องจากเล็บมือนางเป็นไม้เถานะคะ คนไทยเราจึงนิยมมาปลูกเป็นไม้เลื้อยเป็นซุ้มอยู่ตามประตูอะค่ะ ตามรั้วหรือขึ้นร้านเป็นหลังคาสำหรับเป็นที่นั่งพักผ่อนนะคะ ให้ร่มเงาเช่นเดียวกับไม้ดอกไม้เถาอื่นๆที่พวกประเภทพวกเฟื่องฟ้าหรือกาละเวกล่ะค่ะเพื่อนๆสำหรับสรรพคุณทางด้านสมุนไพรนะคะ ในประเทศอินโดนีเซียนะคะนำใบอ่อนมารับประทานนะคะ โดยใช้ได้ทั้งดิบแล้วก็สุกนะคะ หรือว่านำมาต้มนึ่งหรือลวกสำหรับสรรพคุณทางยาของเล็บมือนางนั้นนะคะ ตามตำรายาไทยก็คือใบตำชโลมหรือใช้ทาแผลทาฟลีกหรือนำมาทานแก้ปวดศีรษะแก้ไข้ แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อเป็นยาสมานแล้วก็ช่วยเจริญอาหารนะคะแล้วเอ่อสำหรับต้นก็จะใช้เป็นยาแก้ไอแก้อาการพุงโลแล้วก็ตานขโมยนะคะลงไปถึงรากก็จะใช้ถ่ายพยาธิรักษาสารตางแก้อุจจาระเป็นฟองแล้วก็อุจจาระขาว อุจจาระเหม็นคาวในเด็กอะค่ะแล้วก็ช่วยเจริญอาหารนะคะสำหรับเมล็ดนะคะใช้เป็นยาขับพยาธิตัวกลมพยาธิเส้นด้ายในเด็กแก้สะอึกแก้ไข้แก้ตกขาวแล้วก็ช่วยย่อยอาหารนะคะ สรรพคุณตามตำราการแพทย์แผนจีนโบราณก็ระบุว่าผลสุกก็จะมีรสหวานเล็กน้อยอะค่ะใช้สำหรับถ่ายพยาธิช่วยในการย่อยอาหารได้ดีขึ้นนะคะสามารถใช้เป็นยาถ่ายพยาธิไส้เดือนพยาธิเส้นด้ายส่วนเนื้อผลก็จะมีสรรพคุณเหมือนกันโดยทั่วไปก็คือจะนำเนื้อผลมาผัดก็จะมีสรรพคุณช่วยลดอาการข้างเคียงที่เกิดจากอาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อกระบังลมได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังช่วยให้อาการย่อยอาหารนะคะดีขึ้นแล้วก็ทำให้ม้ามแข็งแรงเมล็ดเล็บมือนางนะคะถูกนำมาใช้เป็นยาถ่ายพยาธิอย่างแพร่หลายไม่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะคะแล้วก็ยังเป็นที่นิยมใช้ในประเทศจีนฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียนะคะสำหรับวิธีในการทานที่ถูกต้องนะคะก็ศึกษาค้นคว้าให้ละเอียดก่อนนะคะก่อนจะนำมาทานหรือนำมาถ่ายพยาธินะคะ เล็บมือนางนี่นะคะจะมีชื่ออื่นๆตามท้องถิ่นอย่างเช่นภาคเหนือก็จะเรียกจะมั่งจ้ามั่งมะจีมั่งนะคะสำหรับทางประตูนก็ <laughs> ขออภัยค่ะ สำหรับทางสตูลก็จะเรียกว่าเล็บนาง กะเหรี่ยงก็จะเรียกว่าต้นไทหม่องนะคะ ทางมาลายูจะเรียกอดอนิงว่าดอนิงนะคะ เล็บมือนางเป็นไม้เลื้อยไปประดับรั้วนะคะเพื่อนๆ ใช้ปลูกประดับรั้วประดับสวนเหมาะสำหรับแสงแดดที่มีจ้าๆได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ถ้าปลูกประดับรั้วไว้หน้าบ้านก็จะยิ่งสวยงามนะคะ แถมยังมีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆ จะช่วยทำให้บรรยากาศและอากาศที่ร้อนดูสดชื่นไปเลยทีเดียวอะค่ะ ถิ่นกำเนิดของเล็บมือนางนะคะ ถิ่นกำเนิดก็เชื่อกันว่าอยู่บริเวณเอเชียใต้ คืออินเดียแล้วก็ศรีลังกาค่ะ มาจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือไทย มาเลเซีย อินโดนีเซียนะคะ เราจึงนับได้ว่าเล็บมือนางเป็นพืชพื้นบ้านดั้งเดิมของประเทศไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะ แล้วยังสามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะในภาคกลางจะพบมากกว่าภาคอื่นๆนะคะเพื่อนๆ ลักษณะทั่วไปของเล็บมือนางนะคะ จัดเป็นไม้เถาเลื้อยเนื้อแข็งแล้วก็มีอายุหลายปีนะคะ มักจะเลื้อยพาดพันกับต้นไม้อื่นๆนะคะ มีความยาวประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรนะคะ เปลือกต้นก็จะเป็นสีน้ำตาลปนแดงค่อนข้างเรียบอะค่ะ กิ่งอ่อนก็จะมีขนนุ่มๆนะคะ ดอกเล็บมือนางนะคะ เมื่อเวลาเริ่มบานก็จะมีสีขาว แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพู แล้วก็สีแดงเข้มขึ้นตามลำดับจนร่วงไปเลยอะค่ะ เนื่องจากดอกแต่ละช่อจะมีดอกดกแล้วก็มีมากมาย แล้วก็บานไม่พร้อมกันนะคะเพื่อนๆ จึงจะเห็นว่าในแต่ละช่อดอกจะมีทั้งดอกสีขาว สีชมพู แล้วก็สีแดงอยู่ด้วยกันนะคะ โดยดอกเล็บมือนางนะคะ มีทั้งขอบกลีบชั้นเดียวแล้วก็กลีบหลายชั้นนะคะ ดอกเล็บมือนางจะมีกลิ่นหอมเย็นโดยเฉพาะในช่วงอากาศเย็นในตอนกลางคืนนะคะ และกลิ่นหอมจะจางลงเมื่อมีอากาศร้อนนะคะเพื่อนๆ สำหรับการขยายพันธุ์ก็ด้วยการเพาะเมล็ดหรือการตอนกิ่งหรือนำเอาเหง้าไปปลูกนะคะ ต้นเล็บมือนางไม่ค่อยมีโรคนะคะเพื่อนๆ แต่มักจะมีหนอนมากินใบเป็นจำนวนเล็กน้อยถึงปานกลางอะค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยมีผลกับดอกมากนักนะคะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ